จับมัฟไปเลยลูกได้ค่าน้ำมันแล้ว
เฮ้ยตกใจทำตกใจดีเว้ย ดีเหมือนกันนะลิงตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
นั่งบรรยากาศลูกให้ดีฮะ ระวังตัวให้ดี
อ่าต้องมีคนพากพี่ต้องพากด้วยพี่ต้องพากด้วย
เขาก็ดูเป็นหมดนะนะ
เงียบ จ้างเงียบร้อยหนึ่งเออเงียบร้อยหนึ่ง จ้างไป เราได้ตังค์แล้วลูกมันต้องกลัว เออ
หืม
เงียบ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 พี่บอกเงียบเงียบ
ปอบ โอ้ย
อุ้ยตกใจ
คณะเสียงดนตรีก็ทำให้ตกใจ
<laughs> บายบาย